ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์และแม่ชีจะเดินพาทุกท่านนะคะ ออกจากกุฏแม่ชีนะคะ เดินลัดเลาะชมป่านะคะ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ดูชมธรรมชาตินะคะ สวยงดงามมากเลยนะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเป็นกุฏิรูปร่างลักษณะจะเป็นลักษณะไอ้เขาเรียกว่าเป็นไอ้ลักษณะเหมือนทางเดินจงกรมนะคะ เป็นลักษณะยาวๆแล้วรอบๆป่านี่เขียวขจีชอุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ ไอ้ กุฏิก็จะแทรกตามกันอยู่นะคะ นี่นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะ เดินก็ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางก็จะลื่นนะคะ มีความลื่นมาระมัดระวังในการเดินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่อง มันไอ้กิ้งกือก็จะเยอะด้วยนะคะ นี่ก็จะมีที่พักด้วยนะ ส่วนมากก็จะเป็นป่าที่ต้นไม้ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีลานหินนะคะ นี่ก็จะมีทางเดินให้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเดินมาแบบไม่มีแบบ เอา อิฐมาบางนี่คือลื่นน่าดูนะคะ ตามไอ้แนวชายป่าก็จะมีกุฏิของแม่ๆนะคะ อยู่แต่ละที่นะคะ ห่างกันก็จะประมาณ สามสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร หรือแล้วแต่พื้นที่นะคะ นี่ก็จะเขียวนิ่งสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนในหนังเหมือนในละครนิยายเมืองลับแลอย่างไงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ แล้วทางเดินเหมือนเป็นพรมสีเขียวเลยนะคะ นี่นะ เดินมานะคะ ก็ไม่เจอเห็ดหรอกค่ะ มีคนถามว่าแม่ชีเดินหาเห็ดเลย ก็อยากจะเห็นจะเจอเห็ดเหมือนกัน แต่ไม่มีเห็ดค่ะ <laughs> นะคะ ท่านอื่นท่านก็เห็นนะคะ แต่เรานี่ไม่มีความชำนาญเรื่องเห็ดจริงๆนะคะ นี่ส่วนมากนี่จะเป็นลานหินเลยนะคะ ถ้าฝนตกเยอะๆนี่ก็จะเป็นลานน้ำตกได้เลยนะคะ นี่น้ำไหลนะคะ นะคะ คือมันอยู่บนเขาเนาะ ก็จะเป็นลานหินแล้วก็ต้นไม้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ช่วงนี้ก็ยุงชุมหน้าดูแล้วก็กิ้งกือก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ เดินก็ระวังนิดนึง ออกมาก็ต้องทายากันยุงด้วยนะคะ เพราะยุงเยอะมากนะ ยุงเยอะมากนะคะ ไม่ใช่นั่นนะคะ เขาถึงเรียกว่ายุงร้ายกว่าเสือจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ต้องคอยระวังนี่ค่ะ ก็จะมีแซมด้วยตรงนั้นก็จะเป็นศาลาเขียวนะคะ ศาลา ดั้งเดิมนี้เดินมาก็จะมีช้างด้วยนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นป่านี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย เป็นลานหินแล้วก็แทรกด้วยกุฏิของแม่ๆนะคะ อยู่ห่างกันค่ะ ต่างคนต่างอยู่จริงๆนะคะ หลวงตาสร้างไว้ให้แบบต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ปฏิบัติกันจริงๆนะคะ นะคะ อยู่กุฏใครกุฏมันนะคะ นี่นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะมีสะพานด้วย <laughs> ข้ามสะพานค่ะ ข้ามสะพานใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดินมาใกล้จะถึงศาลาสิ้น คิดแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะพอใกล้จะถึงตอนนี้ก็นะคะก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บอกกล่าวเรื่องราวดีๆที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้วยนะคะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บอกกล่าวเรื่องราวดีๆที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ มารผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเราทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ